ถ้าอย่างนั้นวัตถุดิบหลักๆเลยที่พี่เบลล่าจะใช้ รวมถึงวันนี้ไหนๆก็มีอุปกรณ์ครบแล้ว จะโชว์การทำมัทฉะแบบถูกวิธีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ แบบเลยคือเอาจริงๆแล้วแต่จริตของแต่ละคนละกันบางคนเขาชอบแบบไม่มีฟองเขาก็จะต้อง
เออ
วนไปในทิศเดียวกันไอเราอ่ะมันสายซาดิสเรามันแบบขยี้อย่างนี้เลยใช่ค่ะเพื่อเรารู้สึกว่าตัวมัทฉะเขาจะแบบแตกตัวดีแล้วแบบเข้ากันดี
ค่ะ ขยี้เลย อ่า
แล้วแต่คนชอบแต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะพระเอกของเราน้ำมะพร้าวแท้100%Cocolove
นี่นะ
ขาดไม่ได้ค่ะ
นี่นะครับ
เจ็บคอจังเลย เติมน้ำผึ้งเข้าไปครับ
เออนี่
อ่าช่วยเรื่องความชุ่มคอเนาะอุ้ยดิฉันลืมขายของเลยอ่ะ
ยังไงอะฮะ
ของดิฉันเนี่ยมันแบบมันดีต่อสุขภาพด้วยนะคะใช่
อืม ระหว่างนี้เอาเดี๋ยวให้คุณเบลล่าได้ present
ครับ
ของตัวเองก่อนแล้วคุณมิวค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะ แย่ง airtime อ่ะให้คุณมิวเขาอธิบายของเขาก่อนดีกว่า
คือผมแค่กำลังจะเล็งน้ำผึ้งเดือน5แต่ผมก็จะตั้งใจฟังพี่เบลล่าไปด้วย
โอเค
มือเลยไม่ค่อยฟังก์ชันเท่าไหร่
โอเคค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
นี่ฮะ
อ่าเทน้ำผึ้ง
อันนี้
เทลง
ลงไป
คือแล้วแต่เลยว่
ไป
อ่า
าใครแบบใครต้องการน้ำผึ้งมากน้อยแค่ไหน
เออ นี่
สมมติของผม2ช้อนแล้วกัน
โอ้โห เผื่อโต๊ะ